สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วมีการตัดตัวหนังสือสองชั้นนะครับ ทีนี้เพื่อนสมาชิกสอบถามว่าถ้าเราตัดเป็นห้าชั้นสักห้าชั้นเนี่ยจะได้ไหม ก็คือเราใช้วิธีนะครับเราวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นให้เรากดที่มุมตรงนี้นะครับ ลากลง ขณะลากลงนี้ให้เรากด Ctrl มันจะขนาดเท่ากับชิ้นบนนะครับ อย่าเพิ่งปล่อยเมาส์อย่าเพิ่งปล่อย คลิกซ้ายนะครับ คลิกขวาตามเลยเพื่อเป็นการบวก เราก็จะได้ระดับชั้นของมันจะสนิทกันนะครับทุกชั้น จากนั้นเราก็เอาตัวหนังสือเนี่ย ยกไว้ข้างบนก่อน Order แล้วก็เอาไว้เอาไว้ข้างบนของหน้านะครับ to front of page นะครับ คือมันจะอยู่ข้างบนขีดสี่เหลี่ยมนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาย่อ เอาสี่เหลี่ยมมาประกบเข้าไป ย่อลงไป ให้ให้ตัวมันเท่ากันนะครับ จากนั้นเราก็ทำ intersect กดนะครับ กดตัวหนังสือไว้ กดสี่เหลี่ยมอันหนึ่งไว้ กด intersect เราก็ได้ชิ้นหนึ่งนะครับ แต่มันจะจับยากยากนิดนึงนะครับ เราทำไปให้หมดทีเดียวเลย กดตัวหนังสือ กดช่องที่สอง intersect กดตัวหนังสือ กดช่องที่สาม intersect กดตัวหนังสือ กดช่องที่สี่ intersect กดตัวหนังสือ กดช่องที่ห้า intersect จากนั้นเรามาลบเส้นออกนะครับ วิธีเลือกนะครับ เราใช้วิธีกด Alternate ค้างไว้นะครับ เราสัมผัสบางส่วนของวัตถุจะถูกเลือก ยกตัวหนังสือออก เราก็ได้ทั้งหมด ห้าชั้นนะครับ ตัวหนังสือถูกตัดแบ่งเป็นห้าชั้นทั้งหมดนะครับ ขอบคุณครับ